ตอนนี้ผมอยู่ในสายกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโมนายครับสวัสดีครับ
ทางกระทรวงแรงงานเตรียมจุดตรวจให้กับประชาชนทั่วไปที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ก็ได้รับ ดำริจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าให้กระทรวงแรงงาน ได้ช่วยเปิดจุดตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงที่เดิมที่เราเคยเปิดกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเราใช้เป็นจุดฉีดวัคซีนไว้เลยต้องย้ายเสาร์อาทิตย์นี้ไปที่ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 9ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์ให้ใช้ในห้างได้
ครับ
พอย้ายเสาร์อาทิตย์ปุ๊บเราจะย้ายอุปกรณ์การตรวจโควิดเชิงรุกเข้าที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงในกีฬาเวทหนึ่งเหมือนเดิมครับผม
ครับขั้นตอนก่อนจะไปตรวจได้พี่น้องประชาชนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เราต้อง อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในส่วนนี้จริงๆแล้วเราจะตรวจของผู้ประกันตนในมาตรา 33 3940 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอดีวันสองวันก่อนได้เจอท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ซึ่งท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงานท่านสั่งการว่าตรวจประชาชนไปด้วยเลยช่วยประชาชนไปด้วยคือไหนๆเปิดแล้วก็รับประชาชนไปด้วยเพราะว่าตอนนี้ที่พี่น้องประชาชนก็ยังหาที่ตรวจลำบากด้วยนะครับ ก็จะต้องลงทะเบียนผ่าน แพลตฟอร์มนิดนึงของก็ พิมพ์คำว่าแรงงานเราสู้ด้วยกันนะครับก็จะขึ้นลิงก์นะครับนะฮะเหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วที่เราเปิดนะครับ
ครับ
เหตุผลที่เราต้องเข้าสู่การลงทะเบียนเหตุผลเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะมีการมาออกันเยอะแล้วก็
ครับ
มากันล้นหลามแล้วมันจะตรวจไม่ได้แล้วตรวจไม่ทันจะทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์แล้วจะดูไม่ดีด้วยครับนะฮะ
ทีนี้เองผมลองเปิดเข้าไปดูนะครับผ่านทางลิงก์ที่ท่านรัฐมนตรีบอกมาแรงงานเราสู้ด้วยกันเนี่ยเอาล่ะพอมีการกรอกเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยขั้นตอนถัดมาเหมือนจะมีการคัดกรองเบื้องต้นก่อนอันนี้คือคัดกรองไปแล้วจะคัดคนออกไม่ได้ตรวจไหมหรือว่าต่อให้คัดไปก็ได้ตรวจอยู่ดีฮะ
เอาไม่ครับคือเขาได้ตรวจอยู่ดีครับแต่มันเป็นมาตรฐานของกรมควบคุมโรคที่ประมาณแบบฟอร์มครับแบบฟอร์มต่างๆมันคล้ายๆกันหมดนะครับ นะฮะแต่ตรงส่วนเนี้ยเราต้องกรอกเพื่อให้ระบบเรามีข้อมูลเวลามาถึงปุ๊บเนี่ย เวลาลิงก์ข้อมูลมันง่ายครับนะฮะในส่วนนี้แล้วอย่างหนึ่งจำเป็นที่ต้องลงนะครับถ้าไม่ลงเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะจัดคิวได้เหมือนกันว่าวันหนึ่งมาเกินมากๆมันก็ทำไม่ทันก็จะเป็น แทนที่เราจะทำให้ดูดีกลายเป็นสิ่งที่โดนตำหนิมันก็ไม่ถูกอะครับนะฮะ
ตั้งเป้าไว้ไหมฮะว่าที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งเนี่ยสามารถรองรับได้สูงสุดต่อวันในการตรวจคือกี่คนครับ
เมื่อช่วงที่เราเปิดเดือนเมษาจนถึงพฤษภาเนี่ย เราเคยตรวจได้วันหนึ่ง 3,000 กว่าคน 4,000 คนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเรียนคุณ มนายว่ามันไม่ได้ยากตรงตรวจนะครับมันยากตรงหาเตียงรักษาเราถึงกำหนดว่าครึ่งวันเช้า 1,000 คนครึ่งวันบ่าย 1,000 คนเพราะว่าเราดูสถิติการติดเชื้อเนี่ย มันเป็นสถิติที่สูงขึ้น
ครับ
ตอนนี้ในเตียงในโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมและ hospital ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวสั่งการให้กระทรวงแรงงานได้ดำเนินการมาที่ผ่านมาเนี่ย10,000 ห้องเนี่ยเรารับคนมา 12,000 คน 12,000 59 คนนะฮะ
ฮะ
ณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่เริ่มเปิดมาเลยเนี่ยทำให้เตียงที่เรามีอยู่เนี่ยเต็มเรากำลังหาเตียงตอนนี้เราได้มา 3,000 2,000 กว่า 3,000 ห้องแล้ว
อืม
นะครับซึ่งเราจะต้องใช้ hospitel แล้วก็สิ่งที่เราคาดการณ์แล้วก็ต้องรีบเปิดที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยเราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีอาการ เป็นคนป่วยสีเหลืองจะทำให้ยากลำบากมาก ถ้าเราตรวจเจอก่อนจะเป็นสีเขียวเรายังรักษาได้ใน
อืม
hospitel ทั่วๆไปถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเราตรวจช้าเจอช้าหรือเขามีอาการจนแน่นหน้าอกแล้วลงปอดแล้วเนี่ยเป็นสีเหลืองหมดเนี่ยจะลำบากในส่วนนี้ทางกระทรวงแรงงานโดยผมเนี่ยโดยประสบการณ์เนี่ยเราตรวจโควิดมาประมาณ
อืม
400,000 500,000 คนแล้วเนี่ย เรารู้ฮะว่า อะไรคือเป็นความยากลำบากไอ้การตรวจไม่ยากหรอกครับจะตรวจวันละหมื่นคนก็ตรวจได้ครับ
ครับ
ยากตรงที่ว่าเจอแล้วเนี่ยต้อง รีบโทรไปบอกเขาแล้วก็รักษาเขาเหล่านั้นให้ได้ทันท่วงทีเพราะเขารับโทรศัพท์แล้ว ว่าเขาติดแต่เราต้องรออีก
อืม
3-4 วันเนี่ย ผมว่ามันทำให้ความรู้สึกกำลังใจคนมันเสียนะครับ
ครับ
ในส่วนนี้เราคำนึงถึงเรื่องนี้มากกว่าครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้กระทรวงแรงงานเนี่ยมีเตียงสำรองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของโรงพยาบาลที่อยู่กับประกันสังคมหรือ Hospital เนี่ย 2,000 ถึง 3,000 เตียง
คุณโมไนยเชื่อไหมฮะว่า ก่อนหน้านี้เราตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเราเอาโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมแค่โรงพยาบาลเดียวก็พอรับได้
ฮะ
วันนี้เนี่ยเมื่อวานที่ประชุมเนี่ยพอผมได้รับ ข้อสั่งการและท่านนายกรัฐมนตรีได้ดำริสั่งการมาแล้วเห็นชอบเนี่ย ผมประชุมเนี่ยผมต้องใช้โรงพยาบาล3โรงพยาบาล เป็นพันธมิตรกันนะฮะถ้าทั้งนั้นเนี่ยปัญหาคือต้องเอาเตียงที่ท่านมีและ hospitel ที่ท่านมี3โรงพยาบาลมากองไว้เป็นส่วนกลางให้เราบริหาร คือนี่ความยากนั้นตอนนี้ที่เราทำนะฮะแต่ยากยังไงเราก็ต้องสู้เราไม่สู้เราไปถอยได้ไงถอยแล้วพี่น้องประชาชนจะทำยังไงถูกไหมครับ
อืม ครับ แล้วเราต้องไปหาเตียงจากไหนเพิ่มเติมได้อีกแล้วก็มีเป้าหมายไหมครับว่าต้องการเตียงประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็เราก็มีโรงพยาบาลเรามีโรงแรมที่เรา ก็ให้โรงพยาบาลในเครือไปเช่าทำ hospitel ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลในแต่ละโรงที่มารวมร่วมกันที่บูรณาการกัน3โรงเนี่ยเขาก็มีโรงพยาบาลมีห้องสีเหลืองเตรียมไว้ด้วยสีแดงเตรียมไว้ด้วย
อืม
นะฮะเราเองต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์วันนี้เราก็ต้องแข่งกับเวลาในส่วนของกระทรวงแรงงาน
ฮะ
เราอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องของทีมการแพทย์แต่เราก็ต้องบริหารให้เก่งถูกไหมครับเราต้องบริหารให้ได้เบ็ดเสร็จให้ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าประชาชนพี่น้องประชาชนทั่วไปถ้าได้รับโทรศัพท์ว่าเป็นผลบวกเนี่ยจิตใจว้าวุ่นหมดแล้วกำลังใจก็เสียถ้ายิ่งช้ายิ่งอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ
อาใช่ฮะ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดแล้วนั่งคิดมาตลอดเมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่กระทรวงแรงงานถึง 4 ทุ่มกันประชุมกันในเรื่องนี้ครับนะฮะ
อืม แล้วเรื่องการส่งต่อล่ะท่านฮะสมมุติว่าผลตรวจออกมาปุ๊บว่าติดเชื้อเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาแจ้งปุ๊บเขาจะไปโรงพยาบาลไป hospital ยังไงต่อฮะ
เรามีรถไปรับครับเรามีรถไปรับครับ
ถึงที่เลยนะ
ที่ผ่านมาเราทำอย่างนี้ถึงที่ครับเราทำบริการมาอย่างนี้ตลอดนะ
ครับผมถามเผื่อนิดนึงท่านรัฐมนตรีฮะถ้าเป็นกรณีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนหรือว่าไม่ใช่ก็ตามแต่เนี่ยถ้าเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้จองคิวไม่ได้เดินไปหน้างาน
ก็เขาก็ต้องไปหน้างานก็มีส่วนหนึ่งเราจะรับไปประมาณ
walk in ได้ไหม
10-15% ฮะ แต่ว่าท่านต้องรอหน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีเราต้องให้คิวตามเวลาที่เขาล็อกมาด้วยครับ แต่เราไม่เคยค้างนะฮะไม่เคยค้างคิวที่ผ่านมานะครับ
ไม่แสดงว่าการตรวจนี้อาจจะแบบเปิดเวลาโอเพ่นยาวไปได้เลยใช่ไหมฮะเพื่อจะตรวจให้ครบให้จบให้ได้ในวันนั้น
ใช่ฮะ เราไม่เคยเราตรวจครบทุกครั้งทุกวันที่เราเปิดมาช่วงนั้นเราเปิดตรวจที่สถานไทยญี่ปุ่นดินแดงเราเปิด 17 เมษายนถึง31
อ๋อ
พฤษภาคมเราตรวจไปทั้งหมด 90,000 กว่าคน
ครับ
นะครับเราเจอผู้ติดเชื้อไปเกือบ 4,000 คนเราก็นับรับไปรักษาวันต่อวันวันต่อวันอย่างเงี้ยนะครับผมเองก็มีวอลลุ่มหน้าห้องสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ครับ
ต้องนั่งวอลลุ่มเป็นชาร์ต เป็นกระดานชาร์ตเลยนะครับแปะเลย
ครับ
ว่าวันเนี้ยไปเท่าไหร่แล้วไปที่ไหนโรงพยาบาลไหนรับไปเท่าไหร่
อืม
ชื่ออะไรคนป่วยชื่ออะไรคือเราทำงานกันทั้งทีมนะครับเราก็ต้องยอมรับข้าราชการกระทรวงแรงงาน
ครับ
เราก็ให้กำลังใจข้าราชการด้วยและบุคลากรทางการแพทย์ก็เหนื่อยเราก็เข้าใจแต่ว่า
ฮะ
เราต้องแข่งกับเวลาการแก้ปัญหาโรคระบาดเราเชื่ออย่างเดียวในหลักการของเราเราคิดว่าค้นหาเจอเร็วที่สุดรักษาเอาผู้ที่ติดเชื้อไปรักษาทำให้เขาไม่ต้องสู่ภาวะของความเสี่ยงของการเป็นผู้ป่วยสีแดง
ครับ
นะฮะ
ครับทีนี้มีหลายคนเป็นห่วงฮะกลัวว่าจะเกิดปัญหาแบบที่กทมเข้าไปจัดจุดตรวจเอาไว้ที่วัดพระศรีหรือเปล่าคนต้องไปเข้าคิวไปรอกันตั้งนานแล้วก็ฝนตกด้วยเสี่ยงติดโรคอีก
ผมเปิดมา ผมตรวจแรงผมตรวจ พี่น้องผู้ประกันตนมาทั้งหมดเกือบ 4-5 แสนคนเนี่ย
ฮะ
ผมไม่มีแบบนี้อยู่แล้วครับเพราะผมบริหารจัดการโดยระบบอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คือผมเปิดดินแดงท่านวโนคุณพิธีกรก็รู้อยู่แล้วตอนตรวจเปิดที่ดินแดงผมรับวันเกือบ 3,000-4,000 คน
อ่า
ผมก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะฮะ
ครับอีกนิดนึงฮะแล้วแรงงานต่างด้าวล่ะครับมีโอกาสมาตรวจได้ไหมคนถามเข้ามาเยอะเลย
คือผมกำลัง ทำเรื่องกองทุนต่างด้าวซึ่งถูกต้องนะฮะต่างด้าวที่เข้ามาถูกต้องเนี่ยเขาจะมีการเสีย work permit เราจะเอาเงินกองทุนตรงนี้เรากำลังคุยกับทางอธิบดีกรมบัญชีกลางอยู่ในการขอเม็ดเงินที่เราเก็บจากค่า work ส่งกรมบัญชีกลางขอบางส่วนมาใช้ตรงนี้เพราะว่าถ้างั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตรวจเขาได้เพราะการตรวจเราเบิกเงินจากสปสช.ซึ่ง
อืม
เป็นการตรวจฟรีสำหรับคนไทยถูกไหมครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดต่างด้าวที่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินที่เขาเสียเงินค่าทำ work permit ซึ่งเราส่ง กระทรวงการคลังส่งกรมบัญชีกลางอยู่เนี่ยเรากำลังทำเรื่องไปถึงอธิบดีกรมบัญชีกลางอยู่ครับกำลังตามอยู่ให้อนุมัติตรงนี้มาเพื่อเราจะได้เม็ดเงินตรงนี้มาตรวจเขาเหล่านี้เงินของเขาก็ตรวจของเขาแต่ต่างด้าวที่ไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลยผมว่าในส่วนนี้ก็ต้องไปอยู่ในส่วนของควบคุมโรคติดต่อ
ครับ อืม
นะฮะ
อืมครับสุดท้ายจริงๆฮะถ้าเกิดเวลาพี่น้องประชาชนเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมเนี่ยคือส่วนใหญ่น่าจะมีการลงตั้งแต่วันแรกๆเลยเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันเต็มปุ๊บระบบจะตัดเลยใช่ไหมเพื่อให้ไปลงทะเบียนจองคิวในวันถัดไปใช่ไหมครับ
ครับ คือในส่วนนี้เมื่อวานเราเรียกคนที่ทำเรื่องแอปตัวนี้มาคุยอยู่นะให้เป็นแบบนี้ครับแต่ว่าเราจะเปิดลงวันเสาร์นะครับ แต่วันนี้เรากำลังจะเคลียร์วันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีประชุมเดี๋ยวผมประชุมศบคท่านนายกอยู่ก็สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็
ครับ
จะต้องทานข้าวแล้วเดี๋ยวจะได้คุยกันประชุมกันต่อนะฮะ
ครับท่านฮะ
คือเราตั้งใจนะตั้งใจทำให้เต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วงครับนะฮะ
แล้วก็จะรับตรวจไปเรื่อยๆไม่มีจำกัดแล้วก็ไม่ได้มีเวลาบอก deadline ใช่ไหมฮะ
จนวันหนึ่งเราก็ต้องชนะกับโรคระบาดนะเราต้องสู้ไปด้วยกันเราสู้แน่นอนครับผมเป็นนักสู้อยู่แล้วครับนะฮะ
ท่านสุชาติพอจะบอกได้ไหมทำไมประชุมศบควันนี้นานจังเลยฮะ
ก็มีหลายเรื่องครับแต่หลายประเด็นยังไม่ได้เดี๋ยวต้องให้โฆษกศบคเป็นคนแถลงนะฮะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับแต่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบและถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมรายการแบบสดๆก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ทั้งง่ายและสะดวกแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ